สวัดีทุกคนเมื่อนี้ทักทายสบายดียามเช้าเานาะอยู่เขตเมืองสีโคตตะบองหนักลงในยันทุกคนขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเนาะบรรยากาศในยามเช้า,าตะเวนกำลังขึ้นเลยทุกคนอเบิร์น ทับยแล้วทุกคนภาพมันจะ,จะโบยาน,นิีงบันไดเนาะเดียเปิดกล้องนี่ตะเวนกำลังขึ้นเลยทุกคน,อนมอไปอตัวเมืองน,นจใะาเลจะมีมุ่นีมาะมันมีฟ้ารมแบบนี้มันน่าจี ย่อมมีครับเพราะว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามกาลเวลาของมันอุตสาหกรรมก็ไม่อย่างต่างๆเกิดขึ้นหลายอือคือแต่สมัยก่อนสมัยก่อนมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าหลายเนาะบ่มีการตัดไม้ทำลายป่ามันอย่างประมาณนี้เนาะมายุคนี้สมัยนี้มันอุตสาหกรรมไม่อย่างต่างๆเกิดขึ้นหลายมันก็เฮ็ดให้มีการ นะเซียนต้สองนี่ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศยามเศร้าตอนนี้หกโมงสี่สิบสี่นาทีแล้วเนาะบรรยากาศยามเศร้าก็สิประมาณนี้ภาพบรรยากาศทักทายสบายดีท่านผู้สมเนาะตกใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับสมช่องของเขา ส่วนบอลนะครับบอลอุ๊ยรอ,อดอันนี้ไป้างถังน้ำกันขึ้นมาจั่นเชิงนะมาบงส่วนที้ทีุกครณเ อาจะเคยมาเนาะตอนเช้าีนรถเกอบค่อนข้างปวติดเราตาพราเบึงนะ่งประมาณแปดโมงเจมงครึ่งขึ้นมาเนจะโมงามเจ็ดโมง ตึกยูกเห็นสังเกียงเลยเลยตัวนี้โอ้ไฟโทรศัพท์เนนันี่ยมือสมัคทุกคนมันค้างๆเนาะนี่หมู่บ้านยู่เวอรนี่ก็สิบประมาณนี่ทุกคนเนาะฝากให้ทุกท่านได้บุญไ้สม ภาพคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามพัฒสมีอีกครั้งเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขอภาาอภัยธรรมดาธทรมสมทุกท่านที่เข้ามาติดตามพัฒสมเนะเาะ่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเนาะ <Passion> <อ>เพื่อเป็นกําลังใจในการสร้างคลิปต่อไปทุกคนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภาาัยธรรมดาธทรมสมทุกท่านที่เข้ามาติดตามพัฒสมเนาะ แก้ไขไปให้ทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านใ้เบื้องในสมเนาะสำหรับคลิปนี้สั้นๆทักทายสบายดีเนาะเอาขอบใจแล้วพบกันใหม่ทุกคนสบายดี